สวัสดีครับทุกท่านมาอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สามนะครับของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกแปด ซึ่งจะเป็นเลขดับบนเลขดับล่าง เป็นเลขดับล้วนๆมาจากหลายสำนักด้วยกันนะครับ มารับชมกัน สำหรับหน้านี้นะครับเป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับ เลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น ของแอดมะแมราศีกัน งวดที่ผ่านมาให้ห้าดับที่หลักร้อยบน สลักออกสามแปดแปด สามมาอยู่หลักร้อยบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหลักร้อยบนหลุดไปหนึ่งงวด ดับผ่านได้ยี่สิบงวด จากยี่สิบเอ็ดงวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดมะแมราศีกัน ให้หนึ่งให้หนึ่งดับที่หลักร้อยบนนะครับ ถ้าชอบเลขหนึ่งก็ไปวางไว้ที่หลักสิบหน่วยบน หลังจากนั้นมาดูเลขดับสองตัวบนกันนะครับ เป็นเลขดับหลักสิบหน่วยบนของแอดรามอินทานะครับ แอดสะกดชื่อไม่ถูกนะครับ ถ้าแอดพูดไปอาจจะพูดผิดนะครับ แต่แอดขอเรียกว่าแอดรามอินทาไว้ก่อนนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้สองดับที่หลักสิบหน่วยบน ออกแปดแปดดับผ่าน ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับหลักสิบหน่วยบนผ่านมาแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดรามอินทา ให้สี่ดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้น ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักหน่วยบนจากสองแอดด้วยกันนะครับ ก็จะมีของแอดจีรนันท์ และของแอดคนโคราชนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้สามกับห้าดับที่หลักหน่วยบนดับผ่าน ดับผ่านทั้งสองแอดเลยนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหลักหน่วยบนหลุดไปสองงวดด้วยกันนะครับ แอดจีรนันท์หลุดไปสองงวด แอดคนโคราชหลุดไปสองงวด สำหรับวันนี้ทั้งสองแอดให้มาแล้วนะครับ ให้ศูนย์กับสองให้ศูนย์กับสองดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้น เลขดับศูนย์เป็นของแอดจีรนันท์ เลขดับสองเป็นของแอดคนโคราชนะครับ หลุดน้อยนะครับก็ถือว่าเดินดีเหมือนกัน หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนของแอดคุณยายผารักคำนวณ งวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับบนนะครับ ออกสามแปดแปดดับบนผ่าน แต่งวดก่อนให้สี่ดับบนก็ดับผ่านนะครับ สำหรับงวดนี้แอดคุณยายผารักคำนวณ ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับบนทุกหลักนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักอีกหนึ่งสำนักนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนของแอดคุณเห็น งวดที่ผ่านมาให้หกดับบนดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลังสี่งวดที่ผ่านมา ดับผ่านบนได้ทั้งสี่งวดติดเลยนะครับ ดับผ่านมาแล้วสี่งวดติด หลังจากที่ไปผ่านมาก็มีหลุดบ้างนะครับ งวดนี้คุณเห็น ให้เก้าให้เก้าดับบนทุกหลักนะครับ ถ้าชอบเก้าก็อย่าไปจดนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อย และเลขดับหลักสิบบน ของแอดจีระนันนะครับ ถ้าดูในงวดที่ผ่านมา ให้สี่ดับร้อย ให้สี่ดับสิบบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้ามาดูข้อมูลย้อนหลังกันทั้งสองหลัก เลขดับหลักร้อยก็หลุดไปสี่งวดนะครับ ส่วนเลขดับหลักสิบบนก็หลุดไปสี่งวด หลุดอย่างละสี่งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ ให้เก้าให้เก้าดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น และให้หนึ่งให้หนึ่งดับที่หลักสิบบนเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับตามหลักสองหลัก ทั้งหลักร้อยและหลักสิบบนนะครับ เก้าร้อยหนึ่งสิบไม่ควรมา หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของแอดจีรนันท์ ถ้าดูในงวดที่ผ่านมาให้เก้าดับสิบบน แปดมาอยู่สิบบนดับผ่านนะครับ ข้อมูลย้อนหลังที่ผ่านมา ดับสิบบนหลุดไปสองงวดนะครับ ดับผ่านได้ยี่สิบงวด รวมเป็นยี่สิบสองงวดด้วยกัน สำหรับงวดนี้ ให้หนึ่งให้หนึ่งดับสิบบนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบบนอีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นสูตรที่สาม ของแอดจีรนันท์ ในงวดที่ผ่านมาให้สี่ ดับสิบบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังประมาณสองปีกว่าๆนะครับ ก็ ดับหลักสิบบนหลุดไปห้างวดด้วยกัน ดับผ่านได้สามสิบสี่งวดนะครับ จากสามสิบเก้างวดด้วยกัน สำหรับงวดนี้แอดจีรนันท์ ให้ห้าให้ห้าดับสิบบนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยและเลขดับหลักสิบบนกันแล้ว มาดูเลขดับล่างกันนะครับ สูตรก็จะอยู่ในภาพเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านพยายามแกะกันนะครับ ของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาให้หกดับล่างดับหลุดไปนะครับ ออกศูนย์หก แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังในหลายๆงวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไปห้างวดนะครับ ส่วนที่เหลือดับผ่าน สำหรับงวดนี้ให้มาแล้ว ให้หกนะครับ ให้หกดับล่างทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับล่างของแอดจีรนันท์ มาดูเลขดับล่างอีกหนึ่งแอดนะครับ ซึ่งเป็นเลขไม่น่ามาล่าง ของแอดชนะพล ในงวดที่ผ่านมาให้สองดับล่างดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูสามงวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ผ่านได้สองงวด สำหรับวันนี้แอดชนะพล ให้สี่ให้สี่ดับล่างทุกหลักนะครับ สี่ไม่ควรมาล่าง ไม่ควรอยู่ในสองตัวล่างนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักอีกหนึ่งแอดนะครับ ซึ่งถ้า เราดูใน สามงวดที่ผ่านมานะครับ ดับล่างหลุดไปหนึ่งงวด งวดที่หลุดก็คืองวดวันที่สิบหกเมษายน และสามารถดับผ่านได้สองงวดนะครับ แต่งวดล่าสุดดับผ่านนะครับ แต่แอดไม่มีข้อมูล ให้สามดับล่างดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดท่านนี้ ให้เจ็ด ให้เจ็ดดับล่างทุกหลักนะครับ จริงๆแอดจำชื่อได้นะครับ แต่แอดช่วงนี้แอดไม่ค่อยจดนะครับ แอดจำอย่างเดียวเลย แอดเลยลืมนะครับ ถ้า เอฟ ซี รู้ชื่อบอกแอดได้ด้วยนะครับ คลิประดับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ชอบเลขไหนก็จดไว้ ไม่ชอบก็ มองมันผ่านไปนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าเลขดับนะครับ สวัสดีครับ